สวัสดีมีโชคทุกท่านครับ ชาวลัคนาราศีมิถุน การโคจรของดาวในเดือนมิถุนายนนี้ ครึ่งเดือนหลังก็นับว่าเป็นเดือนของชาวลัคนาราศีมิถุนจริงๆ ความโชคดีมีชัย การได้พบกัลยาณมิตร ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเกื้อหนุน กิจการงานมีความเจริญก้าวหน้า ท่านที่วางแผนการเดินทางไกลไปต่างประเทศ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง หรือได้เดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะครับ แต่ว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยยังต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองอยู่สักหน่อย เรื่องอาหารการรับประทาน เรื่องการไหลเวียนของโลหิตนะครับ แล้วก็เรื่องของคำพูดคำจาอาจจะนำความเสียหายมาสู่ตน การโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่าน มีดังนี้นะครับ ดาวพุธเนี่ยย้ายเข้ามาที่ภพวินาศตั้งแต่ช่วง 23 พฤษภา อยู่ไปจนถึงประมาณวันที่ 6-7 มิถุนายนนะครับ เมื่อเข้าสู่ภพวินาศแล้วเนี่ยก็เน้นเรื่องของการดูแลสุขภาพ เพราะว่ามีมฤตยูร่วมอยู่ด้วย อาทิตย์ร่วมอยู่ด้วย จะเป็นไปในลักษณะของการไหลเวียนของโลหิต เรื่องของอาหารการรับประทานต่างๆนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายความสิ้นเปลือง เกี่ยวกับเรื่องของสังคมเพื่อนพี่น้องที่อยู่อาศัยก็จะมีมา แล้วถ้าใครที่มีราหูในพื้นดวงชะตา รับดาวอาทิตย์มฤตยูพุธอยู่เนี่ยอยู่ที่ราศีพฤษภหรืออยู่ที่ราศีพิจิกก็ตามแต่ อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ ความเจ็บไข้ได้ป่วย การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงความเสียหายก็อาจจะมีนะครับ หรือบางทีก็อาจจะเจอความพลัดพรากจากผู้ที่เคารพนับถือ อยู่ที่พื้นดวงชะตาของแต่ละคน แต่เฉพาะการโคจรของดาวในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็ถือว่ามีเรื่องที่ต้องระวังเป็นพิเศษอยู่ แต่พอกลางเดือนเป็นต้นไปถือว่าดีมากสำหรับดวงชะตานะครับ ดาวพุธในฐานะที่เป็นดาวประจำตัว ต้นเดือนถึงวันที่ 7 มิถุนายนยังโคจรอยู่ในเรือนภพวินาศ ณวางกุมลักษ์เป็นเกษตราธิบดี แต่มีอาทิตย์และราหูร่วมอยู่ด้วย เน้นเรื่องสุขภาพร่างกายของตัวเองนะครับ เรื่องของอากาศแล้วก็โรคติดต่อโดยเฉพาะโควิด ลัคนามิถุนดวงเดินอย่างเงี้ยเสี่ยงที่สุด แล้วก็การดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ อาหารการรับประทานที่ส่งผลกระทบต่อสมองสายตาหัวใจนะครับ อันนี้ก็ต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษ แล้วดาววินาศคือดาวพระศุกร์โคจร อยู่ที่ภพลาภะ ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึง ปลายปลายเดือนวันที่ 27-28 มิถุนายนนะครับ เมื่ออยู่ในราศีเมษภพลาภะแล้วเนี่ย ก็จะบอกถึงความสิ้นเปลือง ค่าใช้จ่ายที่จะมีมา ก็เน้นไปเรื่องสุขภาพนี่แหละครับ ดูแลตัวเองเป็นสำคัญนะ เพราะว่าถ้าร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง จิตใจก็พร้อมนะครับ ดวงจิตดวงวิญญาณก็อาศัยรูปกาย เป็นเครื่องมือในการทำพูดคิด เมื่อร่างกายแข็งแรงจิตใจก็ พัฒนาแล้วมีปัญญาแจ่มใสเบิกบานดีมากนะครับ ในส่วนที่ดีถ้าท่านที่มีโอกาสได้เสียสละแบ่งปัน ในช่วงนี้จะดีมาก เมื่ออาทิตย์มฤตยู อยู่ในเรือนภพวินาศเจ้าเรือนวินาศอยู่ในภพลาภะเรื่องของการบริจาคทานทำบุญให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคน แล้วก็การแบ่งปันช่วยเหลือเกื้อหนุนเพื่อแสดงน้ำใจก็ดี เพื่อสะสมบารมีก็ดี หรือเพื่อให้เป็นทานก็ดี ช่วงนี้ควรทำเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงชะตา สิ่งเหล่านั้นจะช่วยให้เรา ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เสียหายมากจนเกินไปนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดแก้เคราะห์ต้นเดือนเหมาะแก่การเสียสละแบ่งปัน เกื้อหนุนบุคคลอื่น แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นสำคัญ แต่ในส่วนที่ดีช่วงต้นเดือนไปถึงกลางเดือนเนี่ย ก็จะหมายถึงการได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ จากบรรดาเพื่อนพี่น้องอยู่เบื้องหลัง หรือตัวคุณเอง ได้ช่วยเหลือบุคคลอื่น โดยไม่เปิดเผยทำงานลับหรือทำงานเบื้องหลังจะดีนะครับ พอเข้าสู่ช่วงกลางเดือน ดาวอาทิตย์พุธย้ายเข้ามากุมลัคนาร่วมกับพระฤหัสบดี นี่คือช่วงที่ดีมากๆ อาทิตย์เนี่ย ที่เข้ามากุมลัค จะให้ความราบรื่นสำเร็จ การได้มิตร ได้แสดงภาวะผู้นำ มีคนชักนำพาไปในทางที่ดี ดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวภพสาชะ เพื่อนพี่น้อง หรือจะหมายถึงการตลาด การติดต่อสื่อสาร การเดินทางก็ได้ เมื่อโคจรเข้ามากุมลักษ์เป็นราชาโชค บุคคลอื่นชักชวน หรือได้รับความราบรื่น ได้รับการบริการ เป็นดั่งราชาราชินี เป็นอย่างนั้น แล้วที่สำคัญ พุธก็เข้าเป็นเกษตร พุธคือดาวตนุรักษ์ดาวประจำตัวคุณ จะเสริมให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความคิดอ่านที่แคล่วคล่องว่องไว เชาวปัญญาดีมาก อาทิตย์ร่วมด้วยการพูดคุยเจรจาติดต่อสื่อสารทำการตลาดมักประสบความสำเร็จ เป็นช่วงที่มีชื่อเสียงดีจากความคิดอ่านคำพูด การสื่อสารการแสดงออกของตัวเองนะครับ และขณะเดียวกันดาวพฤหัสบดีก็ร่วมด้วย ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวภพตปัตตนิ เข้ามากุมลักษ์ ถ้าเอาใจใส่หรือใจไปฝากไว้กับความรักกับคนอื่นมากเกินไป อาจจะน้ำตาเช็ดหัวเข่า จึงต้องพิจารณาสถานภาพความมั่นคงของตัวเองก่อน จะดีเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์เข้ามาร่วมกับพฤหัสได้คู่มิตร จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และดาวพฤหัสบดีคือดาวกัมมะสองอย่างคือ1พฤติกรรมการกระทำคุณ และ2ภาระหน้าที่การงาน เมื่อเข้ามากลุ่มลักษ์อาทิตย์ร่วมพุธร่วม เป็นช่วงที่จะพัฒนาตัวเอง มีความเป็นผู้นำ มีความก้าวหน้า มีการใช้ปัญญามาก และดาวโคจรแบบนี้ได้ซึ่งนรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ด้วย แม้พฤหัสจะเป็นประกุมลักษ์ก็ตาม แต่ เมื่อ กุมลักษ์แล้ว จะบอกถึง ความก้าวหน้า ความมั่นคง การอัปเกรดชีวิตตัวเองขึ้นมาอีกขั้น ความก้าวหน้า จะมีมาตลอด1ปีต่อไปนี้ และช่วงที่อาทิตย์ เข้ามากุมลักษ์เป็นราชาโชคด้วย ได้ดวงที่2คือดวงนรเกณฑ์157กุมลักษ์ นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ เป็นช่วงที่จะมีความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ถ้าใครคิดวางแผนจะหางาน เร่งลงมือ สร้างโปรไฟล์ทำโปรไฟล์ติดต่องาน สอบเลื่อนขั้นใดๆดำเนินการได้ โอกาสสำเร็จสูง ใครที่ต้องการตำแหน่งความก้าวหน้าในชีวิต ความสำเร็จในหน้าที่การงาน ลงมือทำสิ่งที่ตัวเองคิดคาดหวังไว้จะสำเร็จนะครับ นี่คือ15เข้ากลุ่มลักษ์พุธเข้าเป็นเกษตร ยาวๆเกือบตลอดเดือน พุธย้ายในช่วงปลายเดือนนะครับ เข้ามาที่ราศีกรกฎก็เด่นอีก เป็นช่วงที่ลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะมีความก้าวหน้าความสำเร็จ เขาเรียกว่าดวงเศรษฐี แต่ อาทิตย์คือใคร อาทิตย์คือศาสตร์ชะเพื่อนพี่น้องสังคม การติดต่อการสื่อสารการเดินทาง ต้องมี พฤหัสคือใคร พฤหัสคือดาวภพกัมมะ ได้แก่พฤติกรรมการกระทำ ก็จะมีคุณธรรม มีศีลธรรม ใช้ปัญญา เหตุผลมากกว่าอารมณ์ความต้องการความรู้สึก แล้วก็พฤหัสเป็นดาวภพปัตตนิ เมื่อมากลุ่มลักษณ์ แม้จะพึ่งพาอาศัยคนอื่นมิได้ แต่ตัวเองก็ต้องเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้บุคคลอื่น ไม่ใช่เรื่องทรัพย์ แต่เป็นเรื่องของสติปัญญานะครับ เป็นครูบาอาจารย์คนได้ 1 4 5 กุมลักษณ์แบบนี้ ความคิดอ่านมีเหตุมีผล มีเสถียรภาพมีความมั่นคง นะครับ อันนี้ถือว่าเด่นต่อดวงชะตาเป็นอย่างมาก ถ้าอยากจะดูว่าช่วงไหนเด่นช่วงไหนดี ก็ต้องไปดูเพิ่ม คือเรื่องของรายได้ลาภผล การเงินการทอง ที่ผ่านมาอาจจะด้อยนิดนึง เนื่องจากว่าดาวลาภะ คืออังคารโคจรอยู่ในภพกดุมภะอ่อนกำลัง มีเหตุต้องเสียทรัพย์ เสียโชคลาภเสียรายได้ จ่ายมากกว่าที่จะรับ เป็นอย่างนั้น แต่วันที่ 7 มิถุนา อังคารในฐานะดาวลาภะการแสวงหารายได้หรืออาชีพที่คุณทำคุณประกอบเนี่ยนะครับ จะโคจรในตำแหน่งที่ดีขึ้น คืออังคารจะเข้ามาที่ราศีสิงห์แล้วก็ เรือนเนี่ยเป็นเรือนของอาทิตย์ อาทิตย์ก็กลุ่มลักษณ์ราศีสิงห์คือเรือนภพสหัชชะ เพื่อนพี่น้องสังคม การตลาดการติดต่อการสื่อสารการเดินทาง นะครับ จะมีเรื่องเร่งรีบ มีการแข่งขัน มีความกระตือรือร้น แล้วอังคารเนี่ยอยู่ยาวถึงช่วงกรกฎาสิงหา แล้วอังคารก็เล็งกับดาวคู่ธาตุลมเป็นเกษตรในภพสุภะ ท่านที่อยากไปต่างประเทศมีโอกาสได้ไป ท่านที่จะเข้าหาครูบาอาจารย์ที่จะส่งเสริมดวงชีวิตดวงชะตา ของตัวเอง ก็จะได้พบได้เจอ นะครับ แล้วก็จะมีการเดินทางเคลื่อนที่เคลื่อนไหว บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้น คุณจะต้องสำรองอะไร คุณจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ไปพิจารณา สัญญาณดาวเนี่ยบอกถึงการขับเคลื่อนของชีวิต เป็นไปในความสุขความเจริญ ความก้าวหน้าความสำเร็จ แต่ขณะเดียวกัน ก็มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังกันอยู่พอสมควร เอาละวันที่ 30 พฤษภา 1 2 3 4 ดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเอง การถูกว่าร้ายกล่าวร้ายเข้มแข็งอดทนเข้าไว้นะครับ แล้วไปดูดาวพระเสาร์ เสาร์เนี่ยเป็นดาวภพมรณะ เมื่อโคจรเข้าภพกรรมะ ในส่วนที่ไม่ดี ก็จะหมายความว่าบางคนมีโอกาสที่จะทำงานเสียหายได้ ตกงานได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลง แต่เหตุปัจจัยเพราะ เพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเจ้านายหรือลูกน้อง และ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ ความโมโหหุนหันไม่ยั้งคิดของตัวเอง คิดมากเครียดวิตกกังวล ทำให้กิจการงานเสียหาย ตกงานได้หรือกิจการงานนั้น พบความเสียหายมีค่าใช้จ่ายต้องรับผิดชอบ ระวังเรื่องนี้เป็นสำคัญ ดูตรงไหนก็ดูดาวเสาร์มรณะเข้าภพกรรมะ มรณะแปลว่าความเสียหายความเสื่อม เข้าภพกรรมะ ในความหมายนี้ก็อาจจะทำให้งานเสื่อมและที่สำคัญกรรมะคือพฤติกรรมการกระทำของตัวคุณเอง ในระหว่าง ตั้งแต่ช่วงพฤษภาที่ผ่านมา จนไปถึงช่วง 7 มิถุนายนนะ อยู่ในราศีสิงห์เรือนอาทิตย์และความเป็นประของเสาเดิมนะครับ จะบอกถึง ความเดือดร้อนอันเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแห่งเพื่อนพี่น้องคนอื่น แล้วตัวเองด้วยพฤติกรรมการกระทำที่ร้อน รุนแรง ไม่ยั้งคิดวิตกกังวลมองโลกแง่ร้ายทำให้เกิดความเสียหาย อันนี้คือเรื่องที่จะทำให้เสียหายเพราะฉะนั้นก็ต้องระงับดับลงเรื่องของความยึดมั่นถือมั่น โทสะ แล้วก็การว่าร้ายกล่าวร้ายบุคคลอื่น อุเบกขานิ่งไว้เมตตาแผ่ไปแก้ปัญหาได้นะครับแก้จากภายในตัวเองนะ ไม่ไปโทษคนอื่นเพราะว่านั่นคือคนอื่น เมื่อ ใจเราเข้มแข็งย่อมไม่กระทบกระเทือนดั่งหินผา ช่วงนี้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พระเสาร์ย้ายมาช่วง 7-8 มิถุนา เข้าเรือนภพพันธุ อันนี้ก็ จะเดือดร้อนเสียหายเพราะความเสื่อมแห่งร่างกาย กระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อล้า ก็อย่าทำงานหนัก แต่บางทีก็อาจจะเป็นเพราะญาติพี่น้องพ่อแม่ทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายเสียทรัพย์สิ้นเปลือง แล้วก็เรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับรถราพาหนะอะไรอุปกรณ์โดยเฉพาะเรื่องของสนิม ปะผุ ไปตรวจสอบไปพิจารณากันนิดนึงไปจ่ายไปเสียก่อนที่จะมีเหตุให้ต้องจ่ายต้องเสียภาคบังคับอันนี้ในส่วนที่ไม่ดีของพระเสาร์เพราะว่าเสาร์อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีในนวางแต่ในตำแหน่งที่ดี เมื่อพระเสาร์เป็นดาวภพมรณะ เข้าสู่ภพกัมมะเขาก็จะบอกว่า คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปทำงาน เหนื่อยแต่ก็จะประสบความสำเร็จ จึงต้องใช้ความเข้มแข็งอดทน อยู่ง่ายกินง่ายไม่เรื่องมากไม่เครียดไม่วิตกกังวลว่าไปตามเรื่องตามเนื้อผ้าตามงานอีกประการหนึ่งเมื่อดาวมรณะคือเสาร์เข้าสู่ภพกัมมะกัมมะถ้า หมายถึงพฤติกรรมการกระทำของคุณ ถ้าช่วงนี้ต้องไปในลักษณะการเสียสละ การแบ่งปัน ความเข้มแข็งอดทนอยู่ง่ายกินง่าย จึงจะดีเป็นการแก้พระเสาร์ไปในตัวด้วยนะครับแล้วที่สำคัญ อย่าได้ไปเกี่ยวข้องกับคนพาล การอยู่ใกล้ การรู้จักการเกี่ยวข้อง กับคนพาล คนพาลเป็นลักษณะยังไง กายก็พาทำแต่เสียหาย ฆ่าทำลาย เสพสุรายาเสพติด พาไปในแหล่งอบายมุข เว้นให้ห่างจะเป็นมงคลเนี่ยอเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมะ แปลความหมายว่า อย่าได้คบคนพาล ควรคบหาแต่บัณฑิตนักปราชญ์ผู้รู้ ยกย่องบูชาคนที่ควรยกย่องบูชา จะเป็นมงคลอย่างยิ่งต่อชีวิต ต้องปฏิบัติแบบนี้แก้พระเสาร์นะครับส่วนดาวอังคาร ที่เป็นดาวลาภะบ้าง ในเรือนลาภะนั้นพระศุกร์ดาววินาศและก็ศุกร์เป็นดาวภพอริมาอยู่ในเรือนภพลาภะ แล้วเจ้าเรือนลาภะ ในต้นเดือนเนี่ยมาอยู่ที่กดุมภะกลางเดือนเป็นต้นไปตลอดทั้งเดือนอยู่ที่ภพสหัชชะ ในส่วนนี้เนี่ย ก็จะแปลความหมายว่า เรื่องของการแสวงหารายได้ประโยชน์ลาภผล มันมีความเสี่ยง มีค่าใช้จ่าย มีความสิ้นเปลือง จึงต้องเป็นไปด้วยความระมัดระวัง แต่ขณะเดียวกัน ก็จะต้องเสียสละแบ่งปันเกื้อหนุนสงเคราะห์บุคคลอื่นด้วย จึงจะมีลาภมีผล อย่าเอาฝ่ายเดียว อย่าเห็นแก่ได้ อย่าเห็นแก่ตัว แบ่งได้แบ่งสละได้สละ แล้วก็จะมีความสุข รายได้ลาภผลก็จะดีขึ้น เมื่อดาวอังคารเป็นดาวลาภะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ ส่วนดาวที่ครองราศีสิงห์คืออาทิตย์เป็นราชาโชค ในส่วนนี้การได้สงเคราะห์เกื้อหนุนเสียสละแบ่งปันเพื่อคนอื่น ไม่เอาเปรียบคนอื่น คนอื่นก็จะเห็นคุณตอบแทนคุณ หลายอย่างจะราบรื่น ได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากบุคคลอื่น โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงาน พี่น้อง ลูกค้า การตลาด การติดต่อ หรือแม้แต่ความชื่นชมนิยมยินดี จากสื่อโซเชียลก็จะมีมา แล้วถ้าอยากจะมีลาภมีผล ช่วงที่อังคารย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ 7 มิถุนาเป็นต้นไปเนี่ย ก็ต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นเขาด้วย แต่จะเป็นไปในลักษณะของความเร่งรีบ การเคลื่อนที่เคลื่อนไหว การไม่อยู่นิ่ง เจริญแน่นอน เมื่อเริ่มต้นอะไรด้วยความยินดีพอใจ ก็ต้องมีความเพียรพยายามทำให้สำเร็จ เมื่อสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็เอามาคิดพิจารณา วิเคราะห์ แล้วก็ทดสอบทดลอง เห็นผลทำสถิติ สิ่งใดไม่ดีตัดทิ้ง สิ่งใดดีทำต่อเกื้อหนุน จะทำให้เกิดความสำเร็จ ภาษาพระท่านเรียกว่า ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ต้องเจริญให้มากในช่วงนี้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่ถ้าไปมองเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชครายได้จะมีมาจากไหนยังไง ก็ต้องไปดูดาวอังคารนวางโคจร ต้นเดือนเนี่ยอังคารอยู่ที่ภพกัมมะราศีมีนเขาบอกว่าต้องทำงานแก้ปัญหาอุปสรรค จึงจะมีลาภมีผล และวันที่เด่นๆสุดๆเลย 7 มิถุนาตี 3:43 เป็นช่วงที่อังคารนวางจะเข้าสู่ราศีเมษเป็นเกษตราธิบดีภพลาภะ อันนี้คือช่วงจังหวะดีๆที่จะมีลาภมีผลมีโชคมีชัย กิจการงานประสบความสำเร็จ ถึงวันที่เท่าไหร่ที่เด่นที่สุดเป็นวันที่ 7 มิถุนานับไปอาทิตย์หนึ่งอังคารเป็นเกษตรในนวาง 7-8 มิถุนาเนี่ยเป็น ฤกษ์เป็นมงคลที่จะนำความสำเร็จมาให้แต่มันต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นโดยเฉพาะบรรดาเพื่อนพี่น้องผู้ร่วมงาน สังคมการติดต่อการสื่อสารสงเคราะห์แบ่งปันช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน โชคลาภ สำเร็จแน่นอนครับส่วนเรื่องที่จะต้องระมัดระวัง ก็ไปป้องกันแก้ไขไว้เรื่องใดที่จะต้องสร้างต้องเสริมก็เร่งสร้างเร่งเสริมและ พิเศษ ท่านใดอยากจะ เสริมโชคเสริมลาภเสริมกำลังใจเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะครับก็หนึ่งรู้จักบริการไวยาวัจใหม่ มีงานกุศลที่ใดไปช่วยเหลือแล้วในงานกุศลนั้นคุณจะได้ วัตถุมงคลมาบูชาวัตถุมงคลนั้นจะถือว่าเปิดโชคเปิดลาภอำนวยอวยพร ให้คุณมีลาภมีผลเสริมเรื่องเงินเรื่องทองดูจากไหน พระเกศโคจรอยู่ในภพการเงินเรือนจันทร์เพราะฉะนั้นก็เดือนนี้ ระลึกถึงพุทธธรรมสงฆ์ หรือสรณะใดๆก็ตามแต่ส่วนใหญ่ก็จะเสริมเรื่องเงินเรื่องทองเพราะฉะนั้นก็หาอะไรเสริมเรื่องกิจการเรื่องเงินเรื่องทองจะเป็นการดีและถ้าเป็นมงคลดี นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้า ไปรับสังฆทาน ฉันเช้าฉันเพลใดๆก็ได้ที่บ้านตัวเองหรือ ที่สำนักงานที่โรงงานที่ร้านค้าของตัวเอง วันใดก็ได้นะครับได้ตลอดเลย ถ้าจะให้ดีสุดๆก็ ตั้งแต่วันที่16มิถุนาเป็นต้นไปไปเสริมมงคลแก่ร้านแก่บ้านแก่ที่ทำมาหากิน แล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญให้แก่เทวดาน้อยใหญ่ผู้มาชุมนุมห้อมล้อมณที่นั้นๆเมื่อกรวดน้ำอุทิศบุญเสร็จแล้วทำความปรารถนาให้นำพาซึ่งลาภผลมาให้แก่ตนอันนี้คือเคล็ดสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนครับ